ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยครับมหาเฮงม่วนชื่นครับ มื้อนี้แอดมินพามาเบิ่งบรรยากาศครับรำถวายอยู่ วัดกุดแห่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับรำถวายเนาะ แล้วก็ แอดมินจะมีเรื่องเล่า ตาเพิ่นฝัน ดีครับเพิ่นเข้ามา4งวด5งวดแล้วครับเนาะแอดมินได้ไป สัมภาษณ์เพิ่น ทีเนี่ยเพิ่นเข้า4-5งวดซ้อนครับพ้อกันอยู่วัดกุดแห่เนาะ ก็ไปรับชมรับฟัง ตาเพิ่นเน้น ให้ตัวใดครับงวดนี้เนาะ เพิ่นว่า ลางครับลางอย่างเดียว เพิ่นฝันคักฝันแน่ฝันดีหลายครับ ไปรับชมรับฟังนำกันครับเพราะว่าตาเพิ่นจะเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ
ไปม่วนนี่บ่มี มันบ่มีแล้ว มีแต่ตัวข้างทางนี้เกี่ยวบ่เป็นหมดก่อนนี่ เห็น330แฉเป็น7มันมาตีแฉ วันนี้เห็น8 8 7ก็เลยเอาตีเอาแฉใส่กันได้877นะเอาทั้งสองอย่างซื้อไว้เพราะงั้นเอาไว้เรายุคเขียนทั้งนั้นเอาเจ้าเอาหาสามใบมีสามใบไหม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิผูกข้อผูกแขน จะได้กลับบ้านกลับซอง มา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 
งวดว่าที่แล้วพ่อเห็นบ่
อันใด
เห็นบ่เลขอยู่
เห็นกันยังว่า เห็นอยู่ตาแฉเพิ่นละ เห็นอยู่ตาแฉ
แค่เฮานี่
โอ้ยว่ามันออกจนขั้นแล้วได้เลยออกอยู่นี่
โอ้ยบ่หวานมาได้สัมผัสจักเที่ยบ่รู้จักพ่อเด้นี่
โอ้บ่ทันจักโอ้ยเพิ่นมาออกรถ
เจ้
ถ้าผมฝันเกี่ยวรถสามล้อออกหาสี่เที่ยวเลยนี่เที่ยวที่ห้า
เที่ยวนี้ฝันอีกอยู่บ่พ่อสามล้อ
เที่ยวที่ห้า
เที่ยวนี้ฝันไปสามล้อ
เที่ยวที่ห้า ฮะ
สามล้อ
นั่นเด้จอดอยู่
ฝันบ่เที่ยวนี้
ฝันว่าน้องกับใหญ่มากคือเขา มาบ้านนี้มันเอาปลามาพร้อมมันน่ะมันเอามามันว่าเฮาชั่วหลาย
อืม อืม
เลย
พ่อฝันแล้วก็มันออกอีหลีบ่พ่อ
บอกอะไรว่าเมื่อเลขออกกัน ก็ได้มันก็บอกมันก็ฝันเกี่ยวมันก็07มันมา
โอ้บน 07
เริ่มที่แรก70
อ่า
น้องกับใหญ่ดึงไปมันออก70มันมาถอยคนจากติดเชียงรถถอยขึ้น
อื
น้องกับใหญ่มางวดสองมา
ม
จังเลขออกจังมื้อนี้ยังมื้อแรงฝัน น้องกับใหญ่บัดสุกไปทางหน้า โซ่ขาด
อ่า
หมอหมวดมันออกโซ่ขาดโซ่ขาด
งวด เออ
บานเลยไปถามว่ากูจะไปถามมันร้านสวมร่องมึงกันนะรู้ อันเลขกัน สู่รถมีบ่ว่าซั่นมีไหมพ่อใหญ่ว่าซั่น428
อืม
อันนี้428 ก็เลย ถืออยู่ดอก บาดนี้428ก็ถือมา70ก็ถือ บาดนี้ก็งวดรุ่นใหม่ยังมาฝันเกี่ยวอีกนี่
อันรถคันเก่านี่
มาฝันว่า มือคัดหลังสิล่ะ มือตาก็บ่ได้ไปทางหน้าโอ้ตายรถกูนี่บ่ขวมบ่เนาะว่าเสด็จขึ้น เลขมันก็125มันก็ออก15
โอ้125 ออก
บาดนี้งวดไปว่าหั่นว่า ฝันเกี่ยวมันฝันคือแกหยังเขาในเฮียนนี่ แกคนเขามาในเฮียนคนเป็นลังขึ้นไปถึงเฮียน มีแต่ น้องพ่อกับแม่ขึ้นไปโอ้ยเฮียนกูมีโชคละม่วนเลยว่าอยู่ดอก บัดบ่เอารถเลขรถได้บัดเลขรถก็707แม่นบ่มันก็ออกงวดนี้
โอ้
บัดนี้เลขออกจังมื้อนี้ยามมื้อแลงมาฝันว่าน้องกับเอื้อย มาบัดนี้ถึงพี่อ้ายถึงเอื้อยถึงน้องมาบัดนี้ งวดที่
งวด16กุมภาพันธ์นี่สิมานี่
บัดนี้เลย
กินข้าวอิ่มกับสัมผัส
โอ้ยสัวรถกูมาหยังรถกูมาติดตมเลยขึ้นขี่ให้นี่ขึ้นขับ แล้วออกมา บาดนี้ปลาอยู่ถุงปุ๋ยบัดย้อนเตเสลงทั้งข้าง
แม่สบาย
เห็นดิ
ก็ต้องย่าง
ปลาคอเลยตกลงดินทีนี้ คิดว่าสิเน้นล่างหลายก็บน
โอ้
มันออกเขาที่อ๋อ
แต่ละเจจินดากลับแล้วบ่ กลับแล้วเมื่อ
พันหมวดที่แรกมันก็707มันก็ชื่อ707 70ว่าซื้อใบลอตเตอรี่นำถือทั้งล่างกับบนว่าอันถือใบลอตเตอรี่นำถือล่างมันว่ามันออกล่างมวนรุ่นมา
ครับผม
พันเกี่ยวอยู่มันก็ออกบนมันมา ตัวนี้ออกบนนี่ ตัวอัน28นี่ หมวดรุ่นไม่อีกฝันอีกมันก็ออก15ล่างนี่
ครับผม
งวดนี้งวดที่4ฝันอีกมันก็ออกบนเลยนี่07มัน
เออ
งวดนี้เป็นงวดที่หามันสิเป็นล่าง
ว่าสิซับกันติพ่อ
ปลาคอตกลงไปนี่ ปลาคอก็น้ำเจ็ดเด้ปลาขาวก็เป็นแปดเลขที่รถเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
089 ซื้อว่า ใบลอตเตอรี่ไปแม่ไปหาแม่089มีอยู่นี่
โอ้089
ก็ซื้อ089ก็ซื้อ
เลาะเบิ่งดีๆเด้อแม่เด้อ
087บาดนี้ไปอยู่ตาแฉไปเห็น87ก็ซื้อ877อีกเขาให้3ใบอยู่หันซื้อ3ใบ877
089 877ที่พ่อซื้อไว้เห็นบ่
นะ
เห็นด้วยอันแควแค่อัน78บ่
อัน78อยู่แฉอยู่แฉนั่นก็เลยว่าแฉมันน้ำเจ็ดนั่นมาเขาเอาแฉใส่น้ำจักหน้อย
ครับผม ครับ
จักหน้อย
เออ
โอ้มีหลายหม่อง
หมดก้อนถ้าฉลาดเราเนาะ
ย่างไปกับ
30เลยเนาะแฉเป็นเจ็ดใส่ มันก็ถือปัดทั้งสาม
อืม
นี่อยู่หม่องนี้คือ
วันนี้วันนี้เป็น
อันนี้เน้นล่างว่าขนออกบน
สิเน้นล่างสิเน้นล่างบนบ่ดอก
อืม
เอาอันนี้เรียกชื่อหมดตัวนี่ซื้อทั้งใบลอตเตอรี่เลยนี่ ซื้อหลายเลย ซื้อหลายเนี่ยมันเลยตัวเดียว บ่หน่อยนี่ซื้อไปเลยพูดอ่ะ
อืม
มีการเดียวเลยพูดอ่ะคือมีการเดียว ไปแม่ไปหาแม่มีบ่มีเนี่ยเลขกัน
ให้พ่อ
นั่นน่ะ
โอ้089
089กันนี่เดี๋ยวแม่นเบิดตัวพูดอ่ะ มีการเดียว
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อันนี้บ่ล่ะบ่มีกระดาษ
นั่นแหละมีการเดียวให้ว่าเนี่ย นั่นแหละมีการบ้านนี้เขาตัวนี้น้ำหนึ่งมาเนี่ย
เบิ่งดูพอ
เนี่ย อันนี้เอาตัวนั่นน้ำอันนี้กัน อันนี้ก็แม่นเนี่ยในบ้านเนี่ย
กระดาษ
ซื้อไว้เบิดได้เลยซื้อป้องกันไว้
89
เอาไป
จ้ะ
เขารอบคอบไว้
เอา
อืมซื้อหลายแล้ว
089
มันเป็นป่าชั่วร้ายเพิ่นก็สิว่ามันชั่วร้ายอัน กูเฮ็ดให้มันเบิ่งกันน่ะบาดนี้เอาใส่ปลาใส่ถุงปุ๋ยมาปลามาย้อนลงหม้องกัน เลขอยู่นั่นก็ตกบุกลงปลาคอ ก็สิตัวเพิ่นก็สิให้คักว่านั่นตัว
ตกลงซ้ำ
ตกลงดินแล้ว
ก็เลยลงล่างซะติ
ปลาคอแม่ลงแม่ปลาขาวลงแม่ปลาขาวมีถุง้ปุ๋ยแม่
โอ
ถ้าตีเอาปลาอันตีถุงปุ๋ยปากถุงปุ๋ยมันเป็นมัน เห็นบ่ถุงปุ๋ยน่ะมันบ่ขาดมันออกทั้งปากถุงปุ๋ยมันก็เป็นศูนย์นะแม่ก็เลยตีเฮาตีไปแม่นจังซั่นละเห็นบ่ตีเอาแบบนั้น เฮาฝึกเฮาชัวนี่เฮาฝึกหนานี่
087 089
จังว่าเอาเงินมาถวาย
อืม แต่ว่าที่เนี่ยเน้นล่างเนาะพ่อเนาะ
ก็เบิ่งฟังเบิ่งซะก่อนมันสิแม่นบ่
87
พอหวดบ่ได้หลายปานใดล่ะบัดนี้
วันนี้บ่ได้หลายบ่ได้ซื้อโทรไปมื้อนั้นออกจาก นำอาจารย์นี่ออกจาก นำอาจารย์นี่โทรไปบ้านเขาสิให้ มื้อเลขออกจังไปเขาบ่มันว่าเฮาสิเป็นเขาก็เอาตัวเจ้ามือเขาก็สิหัวดีคือกันเนาะ เขาสิไปให้หยังเนาะอยู่กับมือแม่เฮาเป็นเห็นเราเด้นี่มาเอาหมวดอยู่บ้านหนองบัวบานนั่นเนาะ หาเก้าล่างอย่างเดียวเนาะ ว่ามันเขาให้พ่อใหญ่เจ้าได้อยู่เด้อบัดหาเลขออก เขาให้2ตัวเขาถือ 300,000เหมือนเขามาท่านเพราะหมื่นหมดเลย
เออ
อันนี้ซื้อให้อาจารย์พร้อมนี่นี่
พ่อตาอยู่นี่ตลอด
ห้วยกันเรื่องกันกับอาจารย์เนาะแล้วจักว่าเพิ่นมาอยู่ตั้งไม่ที่พูดถึงไร
เอาเบอร์โทรไว้นี่แม่ล่ะหาเปลี่ยน
ถ้ามันพูดบ่คือถ้ามัน
ตามีเบอร์โทรบ่
ก็อยู่ในโทรศัพท์นี่นะ ถ้าบ่คือถ้ามันจักว่าอาจารย์มาอยู่ตั้งมือวันที่19ผู้พี่หลายๆกว่าหมู่เลข3ตัว
อืม
ขอเบอร์โทรได้ตาเด้อ
อืม
ถ้าจะโทร
ที่เนี่ยมื้อนี้พ่อเน้นล่างเนาะ89เนาะเน้นล่าง78กับ89เนาะพ่อเนาะ
แล้วนี่ละ
อืม
หามันเป่าเป่าก็มันเป็น 77 ไปเนี่ย
ขอเบอร์โทรได้ตาจำเบอร์ได้บ่
77 เด้อ
โอ้ฝันว่าเจ้าของมีอัน
อืม
นี่ เอาเขียน
คอยมาเนาะพ่อเนาะคอยมาเนาะ เพื่อเลขปูเขาอาจจะเข้ากันได้นี่
เลขปู่ของเฮาก็ถือ
มีเงินก็ได้มาสั่งแล้วเพิ่นเนี่ย
เลขปู่ของเฮาก็ถืออยู่ดอกเพิ่นก็ถือสูงอยู่ดอก มันก็เพิ่นก็จังซี่ล่ะ
ครับ
ลางคนก็บ่เชื่อก็บ่09ออกให้เท่านั้น ถ้าเปิดโทรศัพท์ออกมานี่เปิดโทรศัพท์ปั๊บเดี๋ยวว่ามันปล่อยออกมาเลย มีถ้ามองดีถ้ามองไหนมีมองไกลชื่อมองชื่อไปอยู่เลย บอกเลยบอกทุกคนว่าให้ไปอยู่มองเขาขายเลย
โทรมารับสายในเด้อ
รับเบิดผมรับเบิดผมบ่แพงดอก
มันเป็นของแม่
นายทุนผู้หนึ่งเก็บผู้หนึ่งคุณแม่ เพิ่นพาไปพุ่นล่ะพาไปกดเป็นเพิ่นมาเพิ่นว่าถ้าถือเลขกันผู้ขาถือเลขสิท่านนั้น20,000เด้อเพิ่นเอามา20,000นี่ก็ไปเว้ากับผู้ใหญ่เพิ่นเลยพาเพิ่นมาเพิ่นเลยถามว่า อันขาดอันใดแน่บอกเลยเด้อว่าซั่น พอดีเพิ่นก็เนี่ยอยากได้แค่เราผู้ใหญ่เพิ่นอยากได้แค่ ตัวเท่าไรล่ะพ่อว่าซั่นเลยว่าเลขเพิ่นมานำคนเพิ่นมาหาอาจารย์ถามอาจารย์ว่า เออนี่แหละผู้คนมาตรงนี้ นี่ละ ยังกะทางเงินบ่ได้บ่มีคนที่มาบางเงินนำมี